ใครจะบริจาคแล้วขอเงินคืนทีหลังอย่าสาระแนโอนเงินมาบริจาค ใครขอคืนผิดวัตถุประสงค์ตรงนี้กูด่าเง่ากระดกกูจะไปทำประโยชน์แล้วกูก็ทำประโยชน์แล้ว ไม่คืน กูพูดดักคอไว้เลยใครคืนกูนะกูด่าเง่ากระดกหมดจะมาขอคืนหาอะไร กูไม่ให้หรอก ใครจะให้กูนะ เดินมาบอกกู อาจารย์ถ้าวันหนึ่งอาจารย์ไม่เอาเงินนี้ทำประโยชน์หรือทำไม่ถูกต้องตามที่อาจารย์ที่บอกไว้ขอเงินคืนมึงพูดกับกูเลย กูจะได้ไม่ต้องรับเงินบริจาคมึง เข้าใจเปล่า อาจารย์ถ้าวันไหนอาจารย์ทำอะไรผิดวัตถุประสงค์ วันหน้าจะบริจาคขอเงินคืนนะได้ไม่ต้องเอาเงินมาให้กูแม้แต่บาทเดียวกูก็ไม่รับ มึงพูดมาเลยเดี๋ยวกูติดป้ายหน้ามูลนิธิกูเลย ใครจะบริจาคแล้วขอเงินคืนทีหลังอย่าสาระแนโอนเงินมาบริจาคมูลนิธิคนตื่นธรรม ใครขอคืนผิดวัตถุประสงค์ตรงนี้กูด่าเง่ากระดก พร้อมไม่คืนเงิน เอาสิ กูจะเขียนไว้เลยใครบริจาคพอใจในการบริจาคบริจาคใครไม่พอบริจาคใครไม่พอใจบริจาคอย่ามาสาระแนบริจาคเงินกับกูนะ อย่ามาตอแหลบริจาคกูกูไม่รับ รำคาญ นู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ดีนั่นก็ไม่ดีนั่นก็ไม่โอเค ทำไมอาจารย์หลังคาตอนแรกอาจารย์บอกจะทำสีขาวทำไมเปลี่ยนมาทำสีแดงผิดวัตถุประสงค์ขอเงินคืนอิชิบหาย เรื่องเยอะ อาจารย์ตอนแรกอาจารย์บอกจะทำเสาสี่เหลี่ยมตอนนี้อาจารย์ทำเป็นเสาวงกลมไม่โอเคเลยขอเงินคืน ชิบหาย อาจารย์ตอนแรกเงินอาจารย์บอกจะไปสร้างห้องน้ำ ทำไมอาจารย์เอาไปสร้างศาลาล่ะ ไหนละห้องน้ำไม่เห็นสร้างเลยไปสร้างศาลาอ้าวก็ห้องน้ำมันเยอะแล้วกูจะไปสร้างทำหาอะไร ก็ตอนแรกกูพูดก็จริงแต่ตอนนี้กูมาดูมาพิจารณาแล้วคนมันไม่ได้เยอะขนาดจะเข้าห้องน้ำกูจะสร้างทำหาอะไรกูก็ไปสร้างศาลาสิ อ้าวผิดวัตถุประสงค์อ่ะก็ทำบอกจะสร้างห้องน้ำแต่ไปสร้างศาลาใช้ไม่ได้จะขอเงินคืน กูด่าเง่ากระดกในสันดานไม่ได้นะ อย่ามาทำกับกูอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นตอนมึงจะบริจาคมึงต้องคิดดีๆไม่ใช่เออาเออาหาอะไรจะเอาคืน ทั้งที่กูก็ไปทำประโยชน์ตั้งเยอะตั้งแยะแล้ว กูจะเอาที่ไหนมาคืนมึงล่ะ สติ สติ อันนี้กูไม่ได้พูดถึงใครนะ แต่กูเนี่ยจะประกาศแบบนี้จริงๆ ทุกวันนี้กูก็พูดแบบนี้ตลอด ใครไม่อยากฟังกูออก ใครจะฟังกูอยู่ ใครพอใจในการบริจาคบริจาค ใครไม่พอใจในการบริจาคไม่ต้องบริจาค กูพูดตลอดเวลา กูชัดเจนมาโดยตลอด สินค้ากูใครอยากซื้อซื้อ ใครไม่อยากซื้อไม่ต้องสาระแนมาซื้อ ซื้อได้ซื้อ ซื้อไม่ได้ออกไป อย่ามาวุ่นวายกับกูทีหลัง กูพูดดักทางตลอด ไม่สนใจห่าอะไรหรอก ใครจะมาว่าอะไรกู กูไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแหละ เพราะกูพูดทุกอย่างชัดเจนหมด คนเกลียดกูอย่ามาฟังกู ตั้งคำถามแล้วรับคำถามไม่ได้ รับคำตอบไม่ได้อย่าถาม อย่ามาถาม ไม่ต้องมาถามกู แต่ถ้ารับคำตอบกูได้ถามเลย กูจะตอบมึงให้ฉ่ำเลย จริงๆ กูพูดทุกอย่างกูเป็นคนชัดเจน รับได้ก็รับ รับไม่ได้ก็เรื่องของมึงเถอะ ไม่เกี่ยวห่าอะไรกับกูแล้ว กูนะเป็นคนทำอะไรกูไม่กลัวใคร ทำไมกูถึงไม่กลัว เพราะกูชัดเจน กูพูดแบบนี้มาตลอด อีโก้เริ่มมา อีโก้เริ่มมาห่าอะไร ไม่ใช่อีโก้ จะอีกูนี่แหละ อีโก้ห่าอะไร กูพูดของกูแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร อีโก้ห่าอะไร และอีกอย่างหนึ่งกูปฏิเสธผลประโยชน์ เพราะอะไร เพราะกูไม่อยากมีปัญหาทีหลัง กูเลยพยายามพูดตลอดว่ากูไม่เอา ถ้าการที่กูไม่เอาเท่ากับอีโก้ และคนที่เอาล่ะจะเรียกว่าอะไรล่ะ สันดาน กูไม่มีหรอกจ้ะอีโก้วีโก้ห่าอะไร กูมีแต่เมอร์เจสตี้ กูจะไปรับอยู่วันที่ 30 นี่ ไม่มีจ้ะอีโก้วีโก้ ไม่มีจ้ะ กูไม่ขับ ไม่ตอบสนองต่อสมรรถนะในการใช้งานของกูจ้ะ ของกูต้องเมอร์เจสตี้ คันใหญ่ เพราะอะไร ทัวร์กูเยอะ ทัวร์กูมาตลอด กูต้องใช้รถตู้คันใหญ่ๆ อี